อกหักต้องตากฝน เปิดฝักบัวกลบคราบน้ำตา
มันไม่ใช่หรือเปล่า ขอเลือกเองได้ไหม เบื่อไหมกับ norm เดิม
feel อกหัก
ๆเบื่อไหมกับ norm เดิม
feel อกหัก
ๆหารีวิวของกิน
ดูซีรีส์ฮิวใจ กับใครสักคน
เลือกทำในแบบตัวเอง และใช้เวลากับคนรู้ใจ เลือกทำในแบบตัวเอง